ครับ สวัสดีครับนะวันนี้มีอัลติสครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนะโอ้โหนะบอกเลยว่าได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับนี่คือ New Altis ครับ หนึ่งจุดหก ตัว G ครับนะสีสวยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเลขไมล์แค่แสนหนึ่งหมื่นครับกับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับลดราคาไม่ถึง ห้าแสน กับรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะใครไวกว่าได้ก่อนครับป้ายทะเบียน ห้าหนึ่งสองเจ็ด ครับนะด้านหน้าครับแตกต่างจากตัวปี สองพันยี่สิบ ยังไงครับตรงนี้เขาเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะสวยๆแบบนี้เลยถ้าใครอยากได้ติดต่อมาครับส่วนลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดครับสามารถซื้อรถกับผมได้เหมือนกันไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพนะเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับคันนี้สามารถฟรีดาวน์ผ่อน แปดพันสามร้อย ตลอดอายุสัญญาแปดสิบสี่งวดได้ส่วนรายละเอียดรอบคันเดี๋ยวไปชมในคลิปถัดไปครับ ครับสวัสดีอีกครั้งครับนะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับนะวันนี้ก็มาเจอกับแมนน้อยเพชรยนต์ครับคนที่จริงใจที่สุดแล้วในมีนบุรีครับวันนี้ก็มีอัลติสครับนะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับมานำเสนอครับเป็น New Altis หนึ่งจุดหก ตัว G ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์แสนหนึ่งหมื่นครับกับราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับไม่ถึง ห้าแสน นะคันนี้ใครไวกว่าได้ก่อนครับคันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ครับนะผ่อน แปดพันสามร้อย ตลอดอายุสัญญาครับนะผมคิดเป็นดอกเบี้ย สี่จุดสี่เก้า ให้นะครับเพราะว่าผมยังไม่รู้เครดิตลูกค้านะดอกเบี้ยต่ำสุดครับ สองจุดสามเก้า เรามีให้เหมือนกันค่างวดถูกลงแน่นอนส่วนลูกค้าที่ต่างจังหวัดครับนะสามารถซื้อรถกับผมได้ไม่จำเป็นต้องทำเรื่องที่กรุงเทพเรามีบริการไฟแนนซ์ไปหาถึงหน้าบ้านครับทั่วประเทศผลอนุมัติผ่านแล้วผมส่งรถสไลด์ให้ด้วยครับเหนือออกตกใต้ผมส่งหมดเลยครับนี่คืออัลติสนะถามว่าแตกต่างจากตัวปี สิบเก้า ก่อนเปลี่ยนโฉมอ่าตัวเปลี่ยนโฉมแล้วก็ปี สองพันยี่สิบ ยังไงครับตัวรับลมแอโรไดนามิกครับนะหรือตัวคิ้วของตัวนี้ครับนี่นะเห็นไหมเขาเป็นโครเมียมครับนะจะไม่ใช่ตัวพลาสติกแล้วครับจะเป็นโครเมียมแบบนี้เลยครับแล้วก็สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี้คมๆด้านหน้ามาพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์ครับกับตัว Daytime ที่เป็น แอล อี ดี สองดวงเรียงกันสีสวยคันนี้สันเหลี่ยมฝากระโปรงนี้คมๆกับป้ายทะเบียนครับ เก้า กน ห้าหนึ่งสองเจ็ด เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพแล้วเรียบร้อยครับนะสวยไหมผมว่าสวยนะสภาพของตัวเลนครับของไฟด้านหน้าไม่มีรอยหินกระเด็นเลยนะน้อยมากนะครับนะสีสวยแบบนี้แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งผมให้ดูก่อนนะครับนี่นะอีกฝั่งหนึ่งสีสวยเหมือนกันใสๆแบบนี้เลยรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ใช้งานมาแค่ สาม ปีครับแล้วก็ราคานี้บอกเลยว่าถ้าเทียบกับตัวปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะถูกมากนะครับนะถูกมากแล้วก็ได้รถปี สองพันยี่สิบ ด้วย ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะอ่าครับก็สีสวยกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับสันเหลี่ยมนี้คมๆนะครับนะสันเหลี่ยมคมๆมือจับเป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยครับในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อแม็กอัลลอยครับนี่นะโอ้โห ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เอาไปใช้งานยาวๆครับ เป็นของ Goodyear นะครับนะก็สวยๆแจ่มๆอย่างนี้มาในขนาดยาง สองศูนย์ห้าทับห้าห้า อาร์ สิบหก แม็กอลลอยขอบ สิบหก เป็นดิสหน้าดิสหลังแล้วเรียบร้อยพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ครับนะตัวดิสเบรกครับมีช่องระบายความร้อนให้แล้วเรียบร้อยนะนี่เลยนะ แล้วก็ตัวจานครับนะอยู่ในสภาพดี แล้วก็ภายในซุ้มครับนี่นะการแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบปกติเหมือนเดิมนะครับคันนี้ขอย้ำอีกทีว่าใครไวกว่าได้ก่อนครับจองมาก่อนนะครับนะจองมาก่อนเลยนะครับในส่วนของเงินจองนะลูกค้าส่วนมากกังวลครับไม่ต้องกังวลครับถ้าลูกค้ามาดูรถตัวจริงแล้วไม่ชอบผมคืนให้เต็มจำนวนครับผมไม่ใช่เต็นท์นะผมเป็นบริษัทนะครับนะเป็นบริษัทจำหน่ายขายรถมือสองนะครับ จะแตกต่างจากเต็นท์เล็กแน่นอนครับนะไม่ยึดเงินมัดจำลูกค้าเลยครับนะ ไม่รู้ว่าจะเอามาทำอะไรนะห้าหกพันเนี่ยบอกเลยว่าคืนให้ครับนะอ่า ก็นี่ครับนะกระจกเป็นกระจกแท้อยู่แล้วนะครับนะจาก Toyota ผมเดินดูให้รอบคันแล้วแหละก็ได้กระจกแท้ทั้งหมดนะครับแล้วก็ล้อหลังฝั่งขวาอยู่ในสภาพดีครับไม่มีรอยปีนฟุตบาทแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของนี่ครับ นะให้ดูก่อนนี่ครับ ตัวโช้คหัวน็อตนี่คมกริบแน่นอนนะครับยางเนี่ยผมผมดูแล้วอันปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ทั้งสี่เส้นเลยนะครับก็ใช้งานมาน่าจะคุ้มแล้วแหละนะน่าจะคุ้มแล้วแหละครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยแล้วก็สภาพของด้านหลังไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอนนี่คือรถสภาพเกรด A ครับนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวหนังสือครับนะ Corolla Altis แบบนี้เลยนะครับแล้วก็โครเมียมนี้แท้อยู่แล้วครับไม่เหลืองไม่แตกไม่ลอก เขากัดมานะให้ความสปอร์ตยิ่งขึ้นนะ สวยๆแบบนี้เลยตัวโคมไฟสวยๆทั้งสองฝั่งครับไม่มีรอยคอนเดนหรือไอน้ำนะถ้ามีรอยคอนเดนไอน้ำแสดงว่าคันนั้นมีจุดแตกหักนะครับนะมีจุดแตกหัก อ่าก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มา ในส่วนของฝั่งขวาสันเหลี่ยมครับแล้วก็แสงที่กระทบกับตัวรถนี้ก็เงาสุดๆครับนะย้ำอีกทีว่าฟรีดาวน์ผ่อน แปดพัน กว่าบาทไม่เกิน เก้าพัน แน่นอนนะครับ ได้อัลติสด้วยเป็นรถสไตล์ผู้บริหารด้วยนะครับขับแล้วดูหรูหราแน่นอนรถที่นี่บอกเลยว่า ไม่มีรถแท็กซี่เอามาทำแน่นอนนะครับเราคัดรถเกรด A ครับทำไปเสียชื่อเต็นท์เสียชื่อลูกค้าอ่าลูกค้าด่าอีกครับเราไม่ทำแน่นอนที่นี่ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับนะสวยๆแบบนี้เลยนะครับล้อหลังก็สวยๆครับตรงนี้นะมันไม่ได้เสียนะเขาทำมานะอ่าเป็นตัวต้านลมออกเพื่อลดเสียงเข้าตัวรถครับก็ถือว่าทำมาดีนะถือว่าทำมาดีเลยแล้วก็ตัวโช้คอีกฝั่งหนึ่งก็หัวน็อตนี่ก็คมกริบแบบนี้นะตัวเลขสี่ครับคมๆแบบนี้ล้อแม็กสีสวยครับ รอยปีนฟุตบาทแทบไม่มีอ่ะลูกค้าคนเก่าดูแลรถดีมากครับ อ่านะสวยๆแบบนี้สันเหลี่ยมคมๆความเงาคมๆนะเป็นสีพื้นฐานสี standard อยู่แล้วครับ ขับไปไม่มีเก่าครับนะรักษาง่ายด้วยนะครับแล้วตัวสีบรอนซ์ metallic ตัวนี้แล้วก็ด้านบนครับตรงนี้นะเป็นตัว G ครับมันจะเป็นตัวท็อปนะครับนะเป็นตัวท็อปของรุ่น G นะครับ ก็ตรงนี้เขาจะเป็นโครเมียมนะครับอ่าส่วนมากเรามีเป็นรุ่น G นะครับนะรุ่น G จี อาร์ มีสองคันมีสีแดงกับสีดำนะครับเขาทำมาทั้งหมดสามสีนะขาวดำแดงนะ เป็นตัว limited เหมือนกันตัว จี อาร์ ก็ชุดแต่งของกาลาด Racing นะครับนะเขาก็ไปจับมือกันนะครับผมมี สาม คัน ใครฟังคลิปนี้แล้วอยากสนใจอยากถามรายละเอียดสามารถถามได้นะครับ อ่าก็สีสวยราคาไม่ไม่แพงมากนะ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน เองนะครับในส่วนของตัวเบาะนี้ก็ไม่ขาดไม่ยุบตัวครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตเข้ารูปเป็นเบาะดำล้วนนะ เป็นสีดำล้วนนะครับนะไม่ใช่สี two-tone นะส่วนมากเราเห็นเป็นสี two-tone ใช่ไหมเป็นสีเทาแล้วก็สีสีออกขาวๆนิดนึงนะแต่ตัวนี้ได้เป็นสีดำล้วนแล้วเรียบร้อยครับแอร์ด้านหลังมีมาให้เบาะด้านหน้าคู่ใหญ่ครับแล้วก็ด้านบนครับรอยยันมหาอุดอะไรแทบไม่มีครับแล้วก็ในส่วนของตัว ด้านหลังครับนะตัวกำมะหยี่อยู่ในสภาพดีครับไม่มีฉีกขาดแน่นอนนะแจ่มๆแล้วก็ตัวพรมนี้ลูกค้าเก่าเขามีมาให้อันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยนะก็สวยๆเป็นพรมแท้จากโตโยต้านะครับรักษารถดีมากนะครับในส่วนของคาน บี ครับ นี่เลยครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนี่หัวน็อตคมกริบแบบนี้ขออนุญาตแล้วกันนะครับ ดึงกระดูกงูให้ดูเลยนะครับจะได้เห็นกันชัดๆนะครับนะแน่นมากนะแสดงว่ายังไม่เคยโดนดึง ครับนะนี่นะครับ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถครับจุดเม็ดอาร์คจุดอะไรอยู่ครบนะแน่นมากผมดึงเมื่อกี้นะดึงแทบไม่ได้ แสดงว่าไม่เคยโดนดึงนะครับนะยังไม่เคยโดนดึงออกเลยนะครับนะก็วันนี้ก็ได้ดึงให้ลูกค้าดูแล้วนะครับนะใส่ยากด้วยนะครับเดี๋ยวช่างด่านะ อ่าโอเคก็ดึงให้ดูกันแบบนี้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวประตูตรงนี้เป็น soft touch แล้วเรียบร้อยครับอยู่ในสภาพดีมีจุดแบบว่ากันเด็กเปิดจากด้านในนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะตัวยางไม่มีการเสื่อมภาพครับนะสันเหลี่ยมคมๆนะให้ดูก่อนนี่สันเหลี่ยมคมๆแบบนี้เลยครับอ่าตัวซิลิโคนอยู่ครบปกติครับ มาดูในส่วนของด้านหน้ากุญแจเป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะผมให้ดูก่อนนี่ กุญแจเป็น keyless แล้วเรียบร้อยนะก็สีสวยแบบนี้เลยนะครับน่า น่าจะมีให้สองดอกนะมีให้สองดอกกันเลยครับก็ตัวนี้ก็สีสวยครับแล้วก็ในส่วนของคอนโซลตรงประตูนะฝั่งคนขับตัวนี้เป็นของ เอ็กต้า นะฟิล์มเป็นของ เอ็กต้า ของแท้ครับนะผมให้ดูก่อน อ่าโฟกัสมือผมหน่อยโอเคนะครับนี่นะ เป็นฟิล์ม เอ็กต้า แล้วเรียบร้อยครับนะมาในขนาดฟิล์มประมาณหกสิบผมว่ากำลังพอดีนะครับตอนกลางคืนปลอดภัยแน่นอนดูสีจริงกับสีผ่านฟิล์มก่อน ผมว่ามันไม่มืดเกินไปไม่ไม่ไม่หนาเกินไปนะกำลังพอดีครับตอนกลางคืนนี้ปลอดภัยแน่นอนแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ เป็น soft touch นะครับตรงนี้ก็เป็น soft touch นะอ่าตรงนี้ตรงนี้จะเป็นแน่นๆหน่อยแต่เป็น soft touch นะครับตรงนี้ก็จะเป็น soft touch นุ่มๆนะครับนะวางแขนสบายแน่นอนไล่ตะเข็บสีขาวถือว่าโอเค อ่ากระจกหน้าต่างสี่ประตูครับเป็นไฟฟ้าหมดแล้วออโต้ฝั่งคนขับครับมี central lock นะมีตัวปรับ กระจกมองข้างไฟฟ้าปรับปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยครับนะแล้วก็ในส่วนของเบาะหน้าคู่เป็นเบาะรับสรีระครับทรงหุ่นยนต์เข้ารูปแล้วเรียบร้อยครับเบาะนี้ไม่ขาดไม่ยุบตัวนะอยู่ในสภาพดีครับมอกอะไรอยู่ครบนะตัวหนังสือครับแล้วก็คาน บี หัวน็อตนี่คมกริบแน่นอน นี่เลยแล้วก็คาน A ครับ บานพับบนกับล่างครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับ นะสวยๆแบบนี้ครับหาได้ที่ไหนพวงมาลัยพวงพวงมาลัย multifunction แล้วเรียบร้อยครับ ที่นำเสนอครับคือหน้าจอครับนะเจ้าของเก่าติดตั้งเป็นจออัลฟามาให้แล้วเรียบร้อยครับนะโอ้โหนะ สุดยอดครับนะหน้าจอขนาดสิบนิ้วนะสิบจุด น่าจะ สิบจุดแปด นะ สิบจุดแปด สิบจุดเก้า ประมาณนี้นะครับนะ บอกเลยว่าใหญ่เริ่มเทิมครับนะขออนุญาตเหยียบเบรกครับ สตาร์ทรถให้ดูนะเป็น push start ตรงนี้นะครับนะ อ่าเป็น push start ตรงนี้เห็นไหมอ่านะครับ เหยียบเบรกสตาร์ทรถครับ อือหือเสียงเครื่องแน่นๆครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เลขไมล์ครับนะแสดงอ่ะเห็นไหมเอ่ยนะเออเนี่ยเลขไมล์แสดงอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรครับตรงเนี้ย ยู ห้าสิบ ครับบอกเลยว่าติดจากโรงงานยังไม่แกะออกนะ ยังไม่แกะออกขออนุญาตลดแอร์ครับนะเดี๋ยวเสียงแอร์เข้าใหม่นะครับอืม โอเค หน้าจอครับนะนี่คือไฮไลท์ของเราครับนั่นเป็นหน้าจอของ Alpha ครับอ่า บอกว่า ROM สี่กิกแรมแปดกิกครับนะโคตรไวนะบอกเลยว่าโคตรไวครับนะ สามารถทำอะไรได้ครับนะเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตจากมือถือครับมี Google Map ให้แล้วเรียบร้อยครับนะพร้อมกับนี่นะหมวดต่างๆในการขับเครื่องยนต์นะตรวจจับเบรกตรวจจับอะไรนะสามารถเชื่อมต่อกับตัวรถได้เลยนะก็มีมาให้ถือว่าเร็วนะที่ผมกดเนี้ยเร็วมากนะครับเขามี ROM มี มี ซี พี ยู ในตัวนะตัวนี้บอกเลยว่ามูลค่านะครับนะ แปดพัน กว่าบาทครับอันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยรถมายังไงเราขายไปอย่างนั้นนะครับก็สวยๆตัวแดชบอร์ดครับ จุดวางพระนะครับนะจุดวางอะไรต่างๆอยู่ในสภาพดีครับตรงนี้นะเป็น soft touch นะครับนะเป็น soft touch หุ้มหนังแล้วเรียบร้อย ในส่วนของคู่มือครับนะมีครบปกติเลยนะครับนะ book service ก็มีให้สามารถเอาเข้าศูนย์ได้ปกติและสามารถเอาเลขตัวถังเอาเลขเครื่องไปเช็คกับศูนย์ toyota toyota ได้ครับนะทั่วประเทศเลยนะครับนะผมชอบเบาะมากเลยนะ เบาะนี้นั่งสบายมากนะครับอยากได้สักคันเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับไฟก็สว่างไสวนะครับนะมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะนี่เลยนะกระจกมีมาให้นะครับ อ่า กระจกมีมาให้ นี่แบบนี้เลยนะครับนะอ่าสีสวยพวงมาลัย multifunction ขออนุญาตซูมออกครับ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction ครับนะแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยครับไม่มีฉีกขาดรอยแหวนขูด แทบไม่มีเลยนะคันนี้สวยๆมากนะสวยๆมากตัวเกียร์ในสภาพดีขออนุญาตซูมเข้าจะได้ชัดๆครับ นี่นะตัวเกียร์อยู่ในสภาพดีครับแล้วก็ในหมวดของกันล้อฟรีมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะชุดแต่งจัดเต็มนะครับนะแล้วโอ้โหตัวนี้นะ มีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับนะเป็นตัวแปลงนะเป็นตัวแปลง ยู เอส บี ก็มีมาให้แล้วเหมือนกันนะก็สวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ครับ นะ นี่นะ ยู เอส บี มีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ ในส่วนของ ดี ซี สองโวลต์ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยเหมือนกัน ก็ถือว่าสีสวยแบบนี้เลยนะครับ ครบนะ ครบสวยด้วยนะ แอร์แบ็กเจ็ดตำแหน่งครับนะ เยอะมากนะ ความปลอดภัยเขาจัดมาเต็ม ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอที่เก็บสัมภาระด้านหลังกัน แล้วก็ในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับนะ ไปทีละขั้นตอนกันนะครับ มา มาคันนี้ย้ำอีกทีว่าฟรีดาวน์นะ ผ่อน แปดพันสามร้อย ผ่อนถูกมากนะ ผ่อนถูกมากได้รถปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยครับ ถาดรองมีมาให้แล้วเรียบร้อยครับนะ เขียนคำว่า corolla นะครับนะ เขียนคำว่า corolla ก็อันนี้ก็ให้ลูกค้าไปเลยครับ ให้เยอะมากคันนี้นะ ลูกค้าคนเก่าเขาให้มาเยอะมากนะ แล้วก็ในส่วนของอึ๊บนะ ล้ออะไหล่อุปกรณ์ถอดล้อชุดแม่แรงมีให้ครบครับนะ โอ้โห จุดเม็ดอาร์คนะ อยู่ครบปกติเหมือนเดิมครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำแน่นอน แล้วที่นี่ครับนะ คือล้ออะไหล่ครับ เป็นแม็กอัลลอยของแท้จากโตโยต้าครับ ทรงเดียวกันนะ รูปแบบเดียวกันกับที่ใส่อยู่เลยนะครับนะ ไม่ใช่ล้อกระทะมาให้แล้ว แล้วก็พื้นที่นี้กว้างขวางครับนะ สามารถใส่กระเป๋า big size ได้เลย สี่ห้า ใบ แล้วก็พื้นที่นี้ก็เหลือๆด้วย แล้วก็ในส่วนของขายึดฝากระโปรงครับ ไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมครับนะ หัวน็อตบอกเลยว่าคมกริบทั้งสองฝั่งไล่ขึ้นมาครับนะ สันเหลี่ยมคมๆแบบนี้ครับนะ เป็นผิวส้มแบบนี้ครับ เรียบต้องไม่เรียบนะ จำไว้วิธีดูสีรถครับว่าทำไม่ทำครับ ทุกอย่างต้องเป็นผิวส้ม เป็นเปลือกเหมือนคล้ายๆเหมือนผิวส้มนะครับ ถ้าเรียบๆมาแสดงว่าคันนั้นมีการโป๊ะนะ มีการโป๊ะสีโป๊ะอะไรมานะครับนะ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้ซิลิโคนมีร่องการใช้งานเห็นได้ชัดครับ ขายึดครับไม่หักไม่งอไม่ต่อไม่เชื่อมตัวท่อเฟกอยู่ในสภาพดี แล้วก็ในส่วนของหัวน็อตก็คมกริบแบบนี้ครับ ด้านหลังครับตัวกระจกเป็นของแท้จากโตโยต้าเป็นสีเดียวกันกับเส้นไล่ฝ้าครับนะ ใครไวกว่าได้ก่อนนะ ผมบอกเลยใครไวกว่าได้ก่อนนะครับอ่านะแจมๆหายากครับนะในส่วนนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันครับ